เป็นการขับขี่ครั้งแรกนะครั้งแรกของผมนะหลังจากที่แค่ขี่สเต็ปเวอร์ชันสองก็คือคาบูสามสิบห้าคาบูเล็กแต่นี้เป็นคาบูใหญ่คาบูหัวใจแล้วก็ใส่เลสนั่นนี่ ซึ่งบอกเลยว่าน่าจะ น่าจะเอาไม่ค่อยอยู่มากมายเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราไล่เบามาด้วย ดูยังไง
ยิงเท่าไหร่
เจ็ดจุดแปดหนึ่งแล้วพอเตะเกียร์เร็วลงเลยลงเลย
โอ้ยเจ็ดแปดเลยเหรอ โห โห เป็นไงอ่ะ
ออกดีกว่ามึงอีก
เป็น อี พี พิเศษพิเศษยังไงวันนี้เราได้ทำการที่จะมา test อีแก่ TZR หลังจากที่ใส่คาบูแล้วแต่ว่าคลิปที่แล้วอ่ะเราได้ลงอยู่กับแบบว่าให้ช่างโอลอง test ดูให้แบบมืออาชีพเขาขี่หรือว่าเออมันพอได้ไหมอย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้มาลองขี่ดูซึ่งผมบอกผมบอกเลยว่าหลังจากที่คุยกับช่างโอบ้านแพ้วนะว่า ยอมรับเลยว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าแรงมันมหาศาลมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ก็ต้องมาทำการบ้านดูเดี๋ยวต้องลองดูถือว่าอันนี้เป็นการขับขี่ครั้งแรกนะครั้งแรกของผมนะหลังจากที่แค่ขี่สเต็ปเวอร์ชันสองก็คือคาบูสามสิบห้าคาบูเล็กแต่นี้เป็นคาบูใหญ่คาบูหัวใจแล้วก็ใส่เลสนั่นนี่ ซึ่งบอกเลยว่าน่าจะ น่าจะเอาไม่ค่อยอยู่มากมายเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราไล่เบามาด้วย และอย่างแรกคือตอนนั้นคือยังไม่ได้ไล่เบาตอนนี้ไล่เบามาแล้วใส่อะไรมาแล้วเดี๋ยวมารอดูแล้วกันเดี๋ยวขอขออนุญาตแต่งตัวแป๊บนึง อุปกรณ์ safety สำคัญเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมาบางครั้งแบบเราจะได้แบบสามารถทำงานต่อได้นึกออกใช่ไหมแบบว่าเราจะได้ไม่ต้อง ถ้ามีการบาดเจ็บก็บาดเจ็บไม่มากมีการ์ดมีอะไร ซึ่งบอกเลยผมจะเจ็บไม่ได้เดี๋ยวผมจะไม่มีคลิปมาถ่ายให้ทุกคนได้ดู
แค่สภาพช่วงแม่งยังไม่แบบว่ายังไม่ซิ่งพอนะ
ใช่ไหม
หน้าแม่งยังแบบว่ารถสูงอ่ะ ออกแรงไม่ได้เลยแต่หน้าเหินเลยหน้าตั้งเดเลย
นี่เปิดอยู่ใช่ไหม
หน้ามันสูง
เปิดอยู่ใช่ไหม จี พี เอส
ทีนี้มันกระตุ้นไง อ๋อกูเปิดอยู่ขึ้นอยู่ พอใส่ยางเตี้ยไปสูบแม่งยิ่งเตี้ยเข้าไปใหญ่เลยคันนี้
รอบแรกวิ่งเก้า เก้า
ไม่ไม่ไม่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์เอาใหม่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  กำขี่ได้เจ็ดเจ้าของขี่ได้เก้า ครับ
พัดมาวิ่งเหรอ
โอเคเหมือนเราบางทีมันจะเจ็บนิ้วมือไงพี่เบพี่เบลองกำพี่เบต้องใช้สามนิ้วแล้ว แปดไหม
แปดจุดเจ็ด
เห็นไหมโธ่แทงหวยไม่ยักกับแม่น อีกรอบหนึ่งเจ็ดทีนี้
เนี่ยถ้ากั้นใจเตะสองเร็วๆกว่านี้นะเวลาลงแหละ
ต้องเตะสองเร็วกว่านี้ไหม
ตื้อตื้อเยอะไป
หรือ ลากอันไปหน่อย
อ่า
ยัดไม่ไปนะ กำคัดสามนิ้วก็ได้พี่เบ เหมือนยายแก้วจะหมดมากกว่าป่ะพี่
อืมท่อเหรอ
ไม่ใช่ ยายแก้วมันน้อยยายแก้วมันหมด
ไม่ต้องถ่ายละ ช้าลง แปดจุดแปด
ใกล้เคียง
ขึ้นมา ศูนย์จุดสาม
รถมันเหี่ยวนี่แหละ
ฮะ
มันร้อนแล้วมันเหี่ยวรถอ่ะ
ก็ไปดูมันอยู่ที่บ้านดิวะสี่แปดเหรอ
อ๋อเสียงมันแปลกๆแปลกๆเนาะ
เรียบร้อยใส่เร่งขาด
เรียบร้อย ร้อนมาก ร้อนแต่ก็ต้องแบบทนหน่อยเพราะว่าเราแบบเน้นความปลอดภัยเพราะว่าหนึ่งเลยคือที่ผมแต่งตัวเต็มอย่างเงี้ยเพราะว่า เราไม่คุ้นเคยกับรถเราเพิ่งจะจับแค่ครั้งสองครั้งเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาต save ตัวเองหน่อยเพราะว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะทำงานลำบาก แต่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเริ่มอยู่ตัวก็จะแบบเออสบายขึ้นฟรีสไตล์ขึ้นมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนสายคันเร่งเดี๋ยวรอดูตอนออกตัวแล้วกัน
A few moments later.
อ่ะโอ้ขายบ้างดิ ก่อนจะมา
เอาแบบหนึบหนึบหนึบเลยป่ะ อ่า เทพเจ้าแห่งความหนึบบอกให้เลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ยกก่อน เมื่อกี้ยกก่อนถึง ผมลืมไปลืมไป มันตั้งอัตโนมัติใช่ไหมเล็ก
ได้เลย
ได้อยู่ไหม
เป็นไง
แปดจุดเจ็ดเก้า พักก่อนไหม ฮะ
เอาอีกรอบแล้วจอดเลย ขี่เยอะๆขี่เยอะๆ
นี่ลากเกียร์เยอะตึงไปหน่อย
เปลี่ยนเร็วกว่านี้นิดนึง
ลองเตะให้ไว
ก็เปลี่ยนเร็วกว่านี้นิดหน่อยนะ
เปลี่ยนเร็วกว่านี้นิดนึง
เดียวนะ
หนึ่งไปสองนะ
มิลเดียวนะอย่ามิลเดียวสองมิล
หนึ่งหนึ่งไปสองนะ
ทุกเกียร์เลย
ทุกเกียร์เลย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเร็วกว่า
นิดนิดเดียว แต่มันต้องกั้นใจไปอ่ะ เราใกล้แล้วอ่ะเพราะมันใกล้แล้ว
แปด เฮ้ยไปที่วิ่งเจ็ดจุดแปดหนึ่งศูนย์ ได้ไปดิครับ
เร็วแล้วไหม
เจ็ดจุดเจ็ดจุดแปด
เย้บอกแล้วเวลาลงลงเตะเกียร์เร็วอ่ะ ลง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 เจ็บแล้ว
เกียร์เข้ายากแล้วเนี่ย ดูยังไง
มองไม่เห็นนะ
อืม
เนี่ย
วิ่งเท่าไหร่
มองเห็นนะ
เจ็ดจุดแปดหนึ่งแล้วพอเตะเกียร์เร็วลงเลยลงเลย
โอ้ยเจ็ดแปดเลยเหรอ โห โห เป็นไงอ่ะ
ออกดีมึงอีก
เออ
นี่อันนี้คือขี่เองนะครับไม่ได้โม้นะครับ
อ่า
เจ็ดจุดแปดหนึ่งศูนย์ถือว่าโอเคไหมช่างเล็ก
โอเค เร็วมาก
โอเคเลยใช่ไหม
ใช้ได้ เตะเกียร์ไวลงแล้วเวลาเห็นไหม
เออพอพอเราแบบไวขึ้นนะ
มาไม่ตายอ่ะ
เออสุดยอด
ถ้าเกิดเตะเกียร์จามันรู้เลยว่ามันตึงลากตึง
หมดเหรอ
น่าจะหมดนะพี่ เราไม่เติมไปเท่าไหร่รอบ
ก็ว่ามันวิ่งวิ่งไม่ออกเลยอ่ะรอบปลายมันโอ้วอดวอดวอดไปเลย
เหยียบเหยียบได้เลย
หมดแล้วน้ำมันพอแล้ว น่ามาซ้อมบ่อยๆเนาะ
ใช่
สบาย
ซ้อมบ่อยๆแล้วไม่ได้อยู่มือเราเองพี่ จากแรกๆขี่รถไม่เหมือนเร็วอะพอขี่ไปเรื่อยๆมันจะช้า
อืม
แต่เราก็จะแบบต้องการเพิ่มต้องการเพิ่มอีก
เออ น้ำมันหมดนะครับ เย้
ตกคลองไปเลยเหรอ
ไม่ตกแต่ก็
น้ำมันหมด
ไม่รู้ว่าปลาอะไร บอกไหม
หนึ่งต่องดีแล้วมาสามสามเตะ
ยิ้ม
มันวอดไปเลย
ไวไป
ผมก็ว่าทำไมมันวอดไป อ๋อ น้ำมันหมด